ดูวิวสวยๆนะคะ ฟังเพลงเพราะๆของผู้ชายในฝันนะคะ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบ ฝันฝันได้พบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวน เด็ดดอกรำดวน ส่งให้หน่อยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหน เสียบหล่นเสียบหล่น สักห้าหกที ตกใจตื่นมาตีสี่ แม่ เสียดายจัง เฮ้ย เสียดายจัง เพลงนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ